สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะพัสดุกันนี่เลยที่ได้ บอกไว้หรือว่าไม่ได้บอกช่างเถอะ นี่นะคะ ก็อันนี้เราแกะไปแล้วเพราะว่าตื่นเต้นมากอันนี้ดีใจมาก จากร้าน นี่นะคะPT Squishy Lover นะคะ PT_squishy_lover ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ค่าส่ง 18 บาท โอเค ก็ของนั้นได้ มันก็คือ แบบกล่องมันเล็กมาก แล้วแบบเขายัดมาได้ไง <gasps> หล่น เขายัดมาได้ไงไม่รู้ว่าดูดิ มันทำให้แพ็กเกจยับนะคะ นี่นะคะ เห็นปะกล่องมันเล็กมากเขายัดมาได้ไงไม่รู้ นี่เลยเป็น ปอมปอมแฮมสเตอร์นะคะ เป็นของ iBloom นะคะ นี่น่ารักมาก ด้านหลังนะคะ เป็นตัวแพ็กเกจนะคะ นี่ เห็นไหม iBloom มาบีบกันเลย โอ้ยเล็บดำหนักมาก สโลว์มาก โอเคก็แพ็กเกจน่ารักเนาะ มันเป็นอันนี้เป็นตัวผู้หญิงนะคะ เป็นแบบ เป็นตัวผู้หญิงเนาะ แล้วก็ เป็นแบบลืมตานะคะนี่นะ ตัวพอดีมือตัวเล็กน่ารัก คือมันนิ่มมันซอฟต์มาก เฮ้ยเล็บเราดำหนักมาก ดำมากอะเล็บอะ ก็เป็นลายเส้น iBloom นะคะ เป็นลายเส้น Bloom นี่ ตรงนี้ก็จะมีเป็นหนังแต่ไม่รู้ช่างเถอะ เป็นตัวสีชมพูมันมีตัวผู้หญิงกับตัวผู้ชายนะคะ สโลว์มาก นี่น่ารักมาก ดูสิ ค่ะก็ครั้งหน้าเราจะมา แกะพัสดุอะไรนะคะ รอติดตามกันด้วยนะ เราไม่รู้จะสั่งสกูชี่อะไรมาดี อ๋อ เดี๋ยวครั้งหน้าเบรดอออกใหม่แล้วนะคะ เบรดอนะ ไม่ใช่เบรโด เบรดอออกใหม่แล้วนะคะ เป็นสกูชี่บลูเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะสั่งมานะคะ แต่ว่ามันยังไม่เข้าไทยเนาะ ก็ถ้าสกูชี่เบรดอมาแล้ว เดี๋ยวเราจะสั่งมารีวิวให้ดูกันเนาะ นี่นะคะเป็นแพ็กเกจ น่ารักเนาะ ตูจิ <coughs> สีส้มก็น่ารัก แต่เราชอบสีชมพูมากกว่า ค่ะก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะ